ลืมกด <laughs> หา สวัสดีอานันต์ อานันต์อานันต์แม่ติ๊กหนีเที่ยวอีกแล้วเด้อ พี่ๆที่อยู่ ซอยโน้น มารับ ไปดูของถูกอีกแล้วนะ <coughs> อานันต์ชอบว่าอานันต์ชอบว่าแม่ติ๊ก ว่า ไปฮันนีมูนบ่แมนดอกเด้อ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่ง แต่พี่เขาเก่งนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์เก่ง ไปถึงไหนถึงไหนเขาก็ไปอันนี้ลัดทางลัดทางลัดตามซอยนะพี่แต้มนะ แต่ก่อนตอนที่ยังไม่มีหมู่บ้านข้างนี้นะข้างนี้นะมันมีแต่สวนนะมันมีแต่สวนเนี่ยเพื่อนๆจ๋ามันมีแต่สวนแต่ว่าเนี่ยหมู่บ้านนี้ แม่ติ๊กมาขึ้นบ้านเขาแล้วเนี่ย <laughs> มาให้ชมสวนข้างๆโอ้ย วันนี้ไปดูของถูกอีกแล้วนะ พอดีเลยวันนี้ อันนี้ก็สวนอันนี้สวนมะพร้าว อันนี้สวนมะพร้าวค่ะเนี่ย สวนมะพร้าว เจ้าของเขาก็เก็บไว้แบบนี้แหละแล้วก็เพื่อนเขาก็ให้ คนเขามาเช่าข้างๆเนี่ยมาเช่าข้างๆค้าขาย ตำส้มตำ ชมบรรยากาศพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนี่ทางลัดในหมู่บ้านแม่ติ๊กอันนี้ไข่นกกระทาไข่เป็ด เอ๊ะไข่เป็ดนี่มันเป็ดไรทุ่งหรือว่าเขาไปรับมาจากตลาดนะพี่แดง
เขาประมาณ เขาเอง
อันนี้โรงแรม คืนละ800เดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วก็น้ำ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะให้ชมเด้อพอเลี้ยวไปทางนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีใหญ่ เมื่อกี้บิ๊กซีจากบ้านแม่ติ๊กมาเลยแล้ว เดี๋ยวให้ดูอันนี้ทางแยกแล้วแยกนี้แยกไปบิ๊กซีใหญ่จ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> อันนี้ก็ทำตึกให้เช่า ตอนโน้นนะ ตอนโน้นนะ บ้านไม่เยอะอย่างนี้นะมันมีแต่สวนนะตอนที่แม่ติ๊กมาซื้อบ้านในหมู่บ้านข้างในนี่ค่ะมันทะลุบ้านเก่าแม่ติ๊กได้อันนี้ที่ไปซื้อของนี่ก็แถวบ้านเก่าแม่ติ๊กเนอะ ตอน ที่แม่ติ๊กย้ายมาตอนโน้นนะแถวบ้านแม่ติ๊กนะบ้านเก่าแม่ติ๊กนะ มันมีแต่สวน สวน อะไรวะพี่แต้ม สวนมะม่วงเนาะเออมันมีแต่สวนมะม่วงทุกวันนี้มันมีแต่โรงงานมีแต่ตึกมีแต่เขาสร้างบ้านขายหมดแล้วค่ะ <sighs> เหนื่อยใจจะขาดนี่ อยากจะกินอะไรแบบที่มันอร่อยนะให้มันมีแรงนะพี่แต้มเหนื่อยมาก
เดี๋ยวน้ำตก
ใจจะหลุดนะเหนื่อยมากๆเลยใจจะหลุด ยังว่าชีวิตนี้จะอยู่ถึง100 ปีไหมเนี่ย
ใช่จะอยู่100 ปี
เออแต่โอ้แต่ตระกูลนะ100 ปีเด้อ
เหรอ
100 กว่าเออ
แม่ที่อยากแข็งแรง
เออตระกูล ทางพ่อก็อายุยืนทางแม่ก็อายุยืน แต่มีคนตายไวก็มีเหมือนกันแหละ40 กว่าๆก็ตายก็มี แต่เดี๋ยวนี้ติ๊กก็เหนื่อยมากติ๊กก็เหนื่อย หมดแรงมากเลย ไม่อยากจะได้อะไรละ เหนื่อยอยากแต่เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนแหละ
มันแบบว่าถ้าเราหมดแรงแล้วมันไม่อยากทำอะไร
โอ้มันหมดแรงจริงๆนะอย่างเมื่อวานนะที่เย็บผ้าให้เขานะ เออติ๊กถึงได้พูดว่าทำไมงานเย็บผ้าติ๊กก็ไม่อยากจะรับแล้วแต่ว่า ก็เอาแต่คนเก่าๆแต่ขายจรมาอย่างงี้เราไม่รับพอเขาพูดดีเราก็ใจอ่อนนะเออจริงๆนะพี่แต้มมันเหนื่อย
ก็ทำไปเถอะทำได้วันไหนได้ก็มีเท่านั้นก็พอ
ไม่แต่ถ้าไม่เร่งติ๊กนะ
เออ
เออแต่ถ้าไม่เร่งไปเรื่อยๆถ้าติ๊กมีกำลังติ๊กก็ไปทำให้อย่างงี้นะติ๊กก็ทำให้ได้อยู่แต่ถ้ามาแบบจะเอาจะเอาจะเอาแบบบางทีนะ เอออย่างวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมามันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันหมดแรงเลยนะเออท้อแท้ เหนื่อย <chuckles>
เราก็ทำไปเรื่อยๆวันที่วันเหนื่อยแล้วเราก็พัก
เออ นั่นแหละ เหนื่อยก็พัก นี่ทางลัดนะเพื่อนๆใกล้จะถึงแล้วนี่อุ๊ยไม่ได้สังเกตมาหลายครั้งแล้วนะว่าตรงนี้เขาก็สร้างหมู่บ้านอะไรอะตรงนี้ เออไม่เคยสังเกตเลย โอ้ น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ล้านขึ้นมั้งเนาะ
ใช่
หมุใหญ่อยู่หลังใหญ่อยู่
มันเป็น ต่ำกว่า5 ล้าน
เนาะ ดูเดี๋ยวนี้5 ล้านนะมันก็เล็กนิดเดียว ก็
กระจ๊อบหนึ่ง
ที่ติ๊กบอกบ้านไอเบนน่ะ6 ล้านน่ะ มีเนื้อที่อยู่พี่แต้มแต่ว่า
มีเนื้อที่
แต
บ้านนิดเดียว
่หกห้องนะหกห้องมีห้องน้ำทุกห้องแต่ว่า เล็ก เล็กกว่า ห้องนอนเล็กนิดเนี่ยเออวางเตียง6 ฟุตก็ไม่ได้เหมือนบ้านในห้องนั่นแหละ โอ้จะให้เพื่อนๆไปถึงร้าน ร้านของถูกก็จะยาวไปเนี่ย มายาวไปไหมเนี่ยเอาแค่6 นาทีพอแล้วแค่นี้แหละเพื่อนๆจ้า bye bye วันนี้หนีเที่ยว พี่สาวในซอยถัดไป มารับโอ้แกไปได้ทั่วละค่ะแค่นี้ค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ